สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ประมาณ สี่โมงเช้า บรรยากาศในสวนป่าของผมที่ภาคใต้ อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ช่วงนี้อยู่ในอิทธิพลของลมมรสุม ตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาจะ จะมี ฝนเล็กน้อย ไม่ถึงกับหนักมาก ฟ้าครึ้มมา สองสาม วันแล้ว ฝนภาคใต้ก็ทำนองนี้ก็คือในช่วง ต้นมกราเนี่ยก็ยังยังอยู่ในสภาพแบบนี้แต่จะไม่ไม่มีฝนหนักแล้ว ผมเข้ามาดูสภาพในสวนเข้ามาเยี่ยมชม ก็บรรยากาศลมดีสดชื่น ต้นไม้ก็ยัง เนื่องจากได้รับไปฝนมาบ้าง วันละเล็กละน้อยพอ ใบเปียกพื้นดินก็พอชุ่มน้ำ นิดหน่อยไม่ถึงกับ น้ำไหลนองพื้น บรรยากาศก็สบายสบาย มันจะเข้าแล้งเข้าจริงๆก็ตกปลายเดือนประมาณต้นเดือนกุมภาไป มีนาทำนองนั้น วันนี้ก็เดินมาดูในสวนแล้วก็ มาถ่ายรูป ทำวิดีโอคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่สภาพในสวนของผม นี่ไปในส่วนที่หนึ่ง ตรงใกล้ๆกับทางเข้า จะเป็นลักษณะเป็นแบบสวนป่ามียางพารา รุ่นเก่าๆ ซึ่งผมไม่ได้เปิดหน้ากรีดแล้ว ก็แต่ก็ยังไม่โค่นทิ้งก็ปล่อยเป็น พืชพี่เลี้ยง อยู่ในสวน ตามที่เคยบอกไปในหลายคลิปที่ผ่านมา แล้วก็ไผ่มาลง ต้นไม้ ยืนต้นพวกสักทองตะเคียนทองอะไรก็มาลงไว้ ไอ้ต้นนี้ก็ ยักษ์น่าน อายุน่าจะปีเศษๆแต่เนื่องจากอยู่ในสภาพที่เป็นสวนป่าก็พอจะไปได้อยู่ นี่คือสภาพของมัน เอ่อต้นไม้ผมปลูกมาหลายรุ่นหลายปีตลอดในช่วงที่ผมทำสวนยางพารา ก็ขึ้นมันไม่เท่ากันไม่ได้ปลูกครั้งเดียว เพราะมีเวลาก็เอาเข้ามาปลูกอย่างต้นยางนาต้นนี้ น่าจะเยอะอายุเกินสิบปีแล้วรุ่นแรกๆที่ผมเอาลงมา ปลูกโดยขุดมาจากต้นใต้ต้นแม่ของเขา นี่คือสภาพยางนาของสิบกว่าปีประมาณสิบสอง มันน่าจะย่างสิบห้าปี จะเป็นตีเกล็ดแบบนี้แต่พอโตขึ้นอายุเป็นยี่สิบสามสิบปีเขาต้นเขาจะค่อนข้างเกลี้ยงกว่านี้ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือ เมี่ยงไฟ ไผ่พื้นถิ่นภาคใต้ ส่วนมากก็จะเอาไปใช้งานจักสานแล้วก็พวก ทำคันเบ็ดคันอะไรต่างๆฟ้าหมุนเขาปลูกมา หลายปีแล้วแต่เนื่องจากอยู่ในสภาพที่ร่มผมก็ปล่อยไว้ไง นี่ตะเคียนทอง เขาอายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกัน ขอปึกปล่อยทิ้ง เขาจะให้เขาเติบโตตามธรรมชาติ มีสักทองบ้าง ผมจะเดินเดินไปให้ดู นี่คือต้นมันปลาหรือกันเกลา ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินกเอามา ถ่ายมูลไว้แล้วก็ผมก็ปล่อยทิ้ง นี่ก็ยางนารุ่นเก่า รุ่นเดียวกับต้นตะกี้ จะเห็นว่าในสวนผมเอาซางหม่นมาลงไว้ค่อนข้างเยอะ นี่คือต้นกระเพาะ ไม้พื้นถิ่นภาคใต้ตัวนึง นี่คือชิงชัน ชิงชันซึ่งเป็นไม้ที่ค่อนข้างโตช้าและอยู่ในสภาพสวน ผมยังไม่ได้เข้ามาตัดกิ่ง จริงๆสมควรมาตัดกิ่งได้ละ สภาพตอนนี้น่าจะอายุปีที่สาม ต้นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนี่คือต้นพยอม พยอมเขาจะลักษณะเด่นของเขาก็คือเป็นร่อง เอ่อตามยะเอ่อความสูงของลำต้นแล้วก็ เปลาตรงสวยเป็นพุ่มขึ้นไปข้างบน เป็นไม้ที่น่าปลูกไว้ไว้ในสวน ผมปลูกไว้ตัวนี้ก็น่าจะร่วมประมาณ สิบสองสิบสาม ปี ตอนนี้ต้นของเขาก็น่าจะอยู่ประมาณสักสี่นิ้ว ที่ข้างหลังนั่นก็เป็นพวกไผ่พื้นเมืองไผ่ผาก ก็ใช้งานอเนกประสงค์ทำรั้วทำเล้าไก่ทำอะไรทำนองนี้ ใบตรงสวยแล้วก็สามารถที่จะปลูกประดับสวนเพราะว่า เราสามารถที่จะไอ จำกัด จำนวนลำอะไรต่างๆและตกแต่งมันเป็นชะลูดสูงสวยงามมาก ผมส่วนมากจะเอามาจากสวน อีก หลายๆแปลงที่ผมเป็นมีสวนยางพาราอยู่ นี่ก็เป็น ตะเคียนทอง มันแตกเป็นยางออกมาเป็นชัน เพื่อนๆจะเห็นผมจะซูมให้ดู สีขาวๆและยอดก็ตายไปผมก็ปล่อยลองดูให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติ นี่เป็นไผ่ตัวหนึ่งที่ เอามาจากเพื่อนๆ ไผ่สร้างไพร ก็มาปลูกไว้ เนื่องจากอยู่ใต้ต้นปาล์ม มันก็ค่อนข้างที่จะโตช้าหน่อย นี่คือสภาพทั่วไปของสวน ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ดู พื้นที่บริเวณนี้ผมจะไม่ต้องมาถางป่าแล้วเนื่องจาก สภาพเป็น เป็นป่าที่ เราบังแสงแล้วก็วัชพืชต่างๆก็ โตได้ช้า สู้สู้ไอ้ ไอ้พืชต้นโตๆไอ้ต้นไม้โตๆไม่ได้แล้ว นี่เป็นไอ้ หลุมกักน้ำ ฝนของผมหรือหลุมกักตะกอน ที่ขุดไว้ มีน้ำตลอดทั้งปี มีปลาบ้างมีอะไรก็ ผมก็ไม่ได้ ใช้ประโยชน์จากจะจับมากินหรอกก็บางทีเพื่อนๆชาวบ้านก็ มาใช้บริการบ้าง โดยไม่ได้บอกกล่าว นี่คือต้นตีนนก ตีนนกนี่เป็นไม้เนื้อแข็งที่เป็น คุณูปการสำหรับชาวไร่ชาวนาสมัยก่อนเราทำคันไถทำ โครงอะไรต่างๆที่เป็นไม้ที่ค่อนข้างแข็งแรงมาก นี่คือสภาพ นี่ไออีกต้นหนึ่งที่ถ่ายให้ดูนี่ก็ เป็น ไผ่ผากอีกเหมือนกัน ไอตัวนี้น่าจะเป็นผักมัน ไม่มีคาย นี่ทางเข้าสวนของผม เมื่อก่อนไม่ได้ทำทางก็แบบนี้ก็ส่วนมากก็ปลูกไม้ก็เว้นเป็นช่องทางเล็กน้อยพอทำทางก็ค่อนข้างที่จะ ต้องจัดสรรกันพอสมควรนี่คือต้น มะฮอกกานี ไอ้ตัวนี้ก็อายุ สิบกว่าปีแล้ว แถวนี้จะเป็น สักทอง สักทองซึ่งต้นแม่เขาอยู่เห็นอยู่ไกลๆแล้วก็ออกลูกตกลงมาแล้วก็ผมก็ปล่อยถ้าเกิดมีระยะพอสมควรก็ปล่อยทิ้งไว้ นี่เป็นลูกของเขา เกิดจากต้นแม่ที่ผมผมถ่ายให้ดู เป็นไอ้ต้นแม่ที่ถ่ายที่ซูมไม่เห็นในท้องฟ้านั่นคือต้นแม่ของเขา นี่คือต้นแม่ที่ผมปลูกรุ่นแรกๆอายุน่าจะประมาณ ยี่สิบปีประมาณนั้นเพราะสวนนี้มันอายุยี่สิบกว่าปีแล้ว ผมก็ปลูกปลูก นี่คือทางเข้าสวนเข้าไป ขนานไปกับลำคลอง เดี๋ยวจะถ่ายพาเพื่อนๆไปดู พวกนี้ก็จะเป็นพวกไม้พื้นถิ่นพวกกระเพาะพวกไม้ไผ่ผากอะไรที่ผมเห็นลำดีๆสวยๆก็มามา มาปลูกทิ้งไว้ นั่นก็เป็นพวกสร้างไผ่เหมือนกัน สภาพในสวนน่าเดินบรรยากาศ ร่มรื่น ได้ยินเสียงลมพัด ไอ้นี่เป็นต้นมะค่า ก็มาหลบมุมอยู่ใกล้ๆกับตะเคียนทอง บริเวณนี้ ผมมักจะมานั่ง ตอนถ้าเข้ามาในสวนตอนเที่ยงๆแล้วมันเป็นบรรยากาศที่ร่มเย็นแล้วก็มีได้ยินเสียงลมพัด เป็นบรรยากาศที่ ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ ปลดปล่อย อากาศปลอดโปร่ง ต้นที่เห็นที่ดำๆเล็กๆนี่คือไผ่ลาโก้หรือดำติมอร์นั่นเอง เนื่องจากอยู่ในสภาพสวนที่ ค่อนข้างที่จะ รก เอ่อไม่ใช่รกก็เป็นร่มครึ้มเป็นสภาพสวนเพราะฉะนั้นความ ศักยภาพในการโตของเขาก็ค่อนข้างจะช้า เราก็ไม่ได้เร่งอะไรมันมาก ที่เห็นนี่ก็เป็น ตะเคียนทองอันนี้ก็สิบกว่าปีแล้ว ก็ใส่ใส่กันไว้ ผมจะปลูกป่าแบบไม่มีระเบียบ ให้พยายามที่จะเป็นป่า ธรรมชาติให้มากที่สุด ที่เห็นไกลๆนั่น นี่คือ อ่า ต้นพยอมอีกเหมือนกัน อายุไล่เลี่ยกับต้นตะกี้ นี่คือไม้ที่ผมปลูกไม่ค่อยถูกตามตำราอีกชนิดหนึ่ง เป็นต้นล่ำซำ ต้นล่ำซำในไม้ทรงสวยเขาชอบแดด ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมมาปลูกในสวนป่า ได้พันธุ์มาแล้วก็มาปลูกไว้มีอยู่สองต้น นี่ก็สร้างหม่นนี่เหมือนกัน ขอให้เพื่อนๆได้ดู ฤดูนี้เป็นฤดูของต้น อ่า ปักใต้เขาเรียกดอกไม้ ต้นนี้เขาเรียกว่าดอกเหมย ซึ่งมี เอ่อ ผมเคยทำคลิปไปแล้ว เป็นสมุนไพรตัวหลาย เป็นตัวหนึ่ง อ่า ออกดอกสวยงามสีม่วง ตรงกลางเกสรเป็นสีเหลือง นี่คือต้น เอ่อ โคงเครง หรือว่าภาคใต้เรียกว่าต้นเหมย ผมก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ มันไม่รกมาก ผมกำลังเดินออกไปทางกลางสวน ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศ กำลังจะ นี่คือตะเคียนทองเลย ปลูกรุ่นรุ่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะพยายามที่จะอัปเดตในสภาพของพอมันจะเข้าหน้าแล้งให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ต้นหนึ่ง เป็นพืชที่กินยอดได้ ต้นติ้ว ปักใต้เรียกว่าแต้ว ใบสี ชมพู ลูกหวานอร่อย ต้นมีหนาม ต้นติ้ว ก็วันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก ไอ้มาถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมสภาพ ของ เอ่อ กำลัง เอ่อ อยู่ในช่วงของลมมรสุม ลมตะวันออกเฉียงเหนือของภาคใต้ ทำให้ฟ้าครึ้มแล้วก็มีฝนบ้างเล็กน้อย ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ